สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่น้ำตกเสียงสาวนะครับ เรามาดู Jungle Torquewinch นะครับ วินหนึ่งมอเตอร์นะครับของค่าย Torque Winch นะครับว่าจะสามารถบุกตะลุยป่าน้ำตกเสียงสาวได้หรือเปล่ามาดูกันเลยครับ เอาละครับ เนินนี้เป็นเนินสไลเดอร์นะครับ ความยาวของเนินนี้อยู่ประมาณสัก สามสิบ เมตรจะได้อยู่นะครับ ก็ รถพี่แหลมก็ค่อยๆขึ้นมานะฮะ ตัวนี้เพลาขับหน้ามีปัญหาแล้วครับ เอาละครับ ค่อยๆขึ้นมาแล้วฮะ ครับ จะเห็นว่าเพลาขับนะครับ หมุนข้างเดียวนะครับ เพลาน่าจะขาดเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ใช้วิน ไฟฟ้านะครับ หน้าตัวเดียวนะครับ ขึ้นมา
ซ้ายซ้าย โอ้
คันนี้นี่ผลงานการติดตั้งนะครับ วินไฟฟ้านะครับ จากออมีดียานยนต์แปดริ้วนะครับ ของเฮียอานะครับ
เฮ้ยไม่ไม่มันลื่นอยู่
ถือว่าติดตั้งระบบได้ค่อนข้างสมบูรณ์มากครับ
ตรงนี้แหละ ล็อก เก็บเก็บไปเรื่อยๆ ไปเดินหน้าไป ซ้ายซ้ายซ้ายไอ้ขวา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  ปลดฟรี ปลดฟรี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  อ่าถอยหลัง ไม่นิดเดียวนิดเดียว ถอยถอยเออเอางี้พี่แหลมปล่อยวินก่อนปล่อยวินก่อนอ่าโอเคพอพออ่าพี่แหลมถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังพี่ โอเคพี่พี่แหลมที่ขวาอ่าโอเค ขวามา ล็อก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  อ่าขวา ที่ขวามาเนี่ย ขวาให้พิงเนี่ยพิงเลย อ่าเก็บวินเก็บวินนิดๆเก็บวินอ่าพออ่าชิดขวาโอเค ไป
โอ้โห ใต้นี้นี่รากไม้นะครับเนี่ย นะครับใต้นี้นี่รากไม้นะครับ หนักครับเอาเรื่องอยู่ครับบ่อนี้ มาแล้วครับ บ่อบอนครับผมยาวนี่สามสิบเมตรแน่นอนครับบ่อนี้ น้ำลึกก็ ประมาณ เนี่ยแหละฮะมิดยางครับ ยางสามเจ็ดครับ มิดไปแล้ว ก็ต้องใช้เวลานะฮะค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ ล้อนี่ปั่นไม่ได้แน่นอนนะ ไปด้วยวินอย่างเดียวครับบ่อนี้ ก็ถือว่าอึดนะครับสำหรับมอเตอร์ เอ ดี เอ็ม นะครับคันนี้นี่คือเราใช้มอเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ เราอัดไฟ ยี่สิบสี่ เข้าไป นะครับ ก็ค่อนข้างทนอยู่ครับ ใช้ได้เลยครับผม ดันดินมาเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับพี่แหลม แมคโครนะครับ คลองแปด โอ้หนักครับ เสียงเครื่องลั่นเลยครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วฮะ ดันดินมาเลยครับ ลากมาเลยกระโปกลากมาเลยครับ โอ้โห นี่วินมาถึงจุดเมื่อกี้นี้นี่ต้องกลับเชือกนะครับ มาวินด้านหน้าอีกรอบนะ เชือกไม่พอครับผม ยาวมากครับบ่อนี้ โอเค พ้นแล้วฮะ พ้นแล้วครับบ่อนี้ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วครับ
ขวาขวา เออโอเค พี่แหลมมันหักคอหักมาซ้ายหน่อย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 รอรออย่าเพิ่ง เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห ล้อหักคอขนาดนี้แน่นอนจริงๆครับ โอ้โห ยอมใจคนขับรถเลยครับ นะครับ วินอาจเกิดการเสียหายได้นะครับ แต่ก็ยังผ่านไปได้นะครับบ่อนี้ ถึงแล้วครับ น้ำตกนะครับ โอ้โห ทีมนี้แน่นอนจริงครับ วันนี้เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม